สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมาสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับ ผมเอาสิไปที่วิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวลาวพัฒนาเนาะนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ ผมวิ่งเลยนะครับ บนล่างนะครับเนาะเอานะครับ ผมสำหรับในตัวที่เป็นสูตรหลักของเรานี่นะครับเราคำนวณตัวนี้ผิดเนาะก็คือสูตรที่4นะครับ สูตรที่4ตัวนี้นะครับ สูตรที่4ตัวนี้เราเขียนผลการออกสลากผิดเนาะนะครับ สูตรที่4ก็คือตัวนี้ นะนี่ก็คือสูตรที่4นะครับ ตัวนี้นะครับ สูตรที่4ตัวนี้มันต้องเป็น5 4 6นะ5 4 6เนาะมันไม่ใช่4 5 6ตัวนี้จะเป็น5 4 6นะครับ เนาะตัวนี้จะเป็น5 4 6 5 4นะครับ ตัวนี้จะเป็น5 4นะครับ ตัวนี้จะต้องเป็น4บวก4บวก5นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น3 3บวก1คงที่ก็ได้4ครับ4 5 6 7ก็ชนกันทั้ง4ตัวเลย4 5 6 7เนาะ นะครับตัวนี้4 5 6 7นะครับ4 5 6แล้วก็7นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้เนาะ4 5 6 7นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น4 5 6 7เดี๋ยวมานับใหม่เนาะ4 5 6 7นะครับตัวนี้4 5 6 7ชนกันทั้ง4ตัวเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะชนกันทั้ง4ตัว นะครับ ตัวนี้ก็เป็น4 5 6 7 4 5 6 7นะครับ ถ้าเรานับใหม่นะครับนะถ้าเรานับใหม่ นะครับ นับใหม่ ถ้าเป็น0นะครับ0ก็จะมี1มี2นะครับ0มี2 1 1ก็จะมี1นะครับมี2มี3 1มี3นะครับ2มี1มี2มี3 2ก็มี3 3นะครับมี1มี2มี3 4นะครับ4ก็จะมี1มี2มี3แล้วก็มี4 4มี4นะ5นะครับ5มี1มี2มี3 6นะครับ6มี1มี1มี2 7นะครับ7มี1มี2 8นะครับ8ไม่มีนะครับ9มี1นะครับ9มี1 9มี1นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขจะเด่นไปที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับแต่ตัวที่เด่นจริงๆนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นเลข4ตัวที่เป็นเลข4นะครับ มาถึง4สูตรนะครับ4นะครับ นะครับเนาะ4นะครับตัวที่เด่นจริงๆจะเป็น4ก็มี1 2 3 4 5นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเนาะตัวที่เด่นมานี่ก็1 2 3 4 5ตัวที่มี4และ3แต่ตัวที่เด่นนะครับจะเป็นเลข4นะครับเป็นเลข4นะครับ เด่น4นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเฮาสิไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ เราจะไปที่วิ่งตัวเดียวเนาะวิ่งตัวเดียว ในชุดนี้นะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับตัวนี้เด่นไปที่1 2 3 4แต่ตัวที่เด่นก็เป็นเลข4เนาะเป็นเลข4เพราะว่ามาเยอะกว่าเขาเพื่อนนะมา4สูตรเลข4นะครับ4นะเดี๋ยวไปที่วิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียว นะครับ ตัวนี้เป็นวิ่งตัวเดียว การประมวลผลนะครับเข้ามาตำแหน่งไว้แล้วเนาะนะครับ การประมวลผลใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบ2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบวก9นะครับ ก็จะได้8นะครับได้8นะครับหลักหมื่นก็เลข5หลักสิบนะเลข7 2ครั้งเป็น4หลักหน่วยเลข9บวก9คงที่นะครับ บวกกันเลย8บวก5 8บวก5เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น6 6บวก9ได้5ได้5นะครับ เลขออกไปที่1 0 5นะครับแล้วก็4 1นะครับมาที่เลข5เนาะ มาที่เลข5นะครับ หมดต่อมานะครับแสนหมื่นแสนหมื่นก็เป็น2 2นะครับ หลักสิบก็เลข0 2ครั้งได้0หลักหน่วยเลข5บวก9คงที่บวกกันเลย4บวก4 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก9ได้8นะครับเลขออกไปที่7 9 8แล้วก็3 7 ก็จะมาบนไหมมาหน่วยบนเลยนะครับ ตัวนี้มาหน่วยบนเลย2งวดละมาหน่วยบนนะครับ ก็ต่อมาหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักแสนเลข9หลักหมื่นเลข1หลักสิบก็เลข9 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยเลข8บวก9คงที่นะครับ9บวก9บวก1เป็น0 8บวก8เป็น6 6บวก9ได้5นะครับ เป็นหลักหน่วยบนหรือไม่นะครับเนาะเรียกออกไปที่1 4 5นะครับแล้วก็9 1นะครับก็มาที่หลักหน่วยบนอีกนะครับ นะครับงวดต่อมานะครับ หลักแสนเลข5หลักหมื่นก็เลข5นะครับหลักสิบเลข4 2ครั้งเป็น8บวกเลขสักหน่วยบนเลข5นะครับบวก9คงที่5บวก5เป็น0 8บวก3 8บวก5เป็น3 3บวก9เป็น2มันจะเป็นหลักหน่วยบนหรือไม่นะ2นะครับมันก็จะมาหลักหน่วยบนอีก นะครับ ต่อมาเนาะ แสนก็เลข0หมื่นเลข4นะครับหลักสิบบนเลข6 2ครั้งได้2หลักหน่วยเลข2บวก9นะครับ4บวก4บวก2เป็น6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น7มันจะเป็นหลักหน่วยนะ หน่วยบนเนาะนะครับเลขออกไปที่8 1 7แล้วก็7 8ตัวนี้ก็จะมาบนล่างเลย มาหน่วยบนแล้วก็มา10ล่างเนาะ แต่มันก็จะมาหน่วยบนเนี่ย เป็นเลขบนเลยไหมนะเลขบน4บวก2 4 2 4หลักแสนหลักหมื่นเลข2หลักสิบเลข1 2ครั้งได้2หลักหน่วยเลข7บวก9คงที่4บวก2เป็น6บวก2เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก9เป็น4ได้4นะครับ ได้4นะครับมาบนล่างเลยนะครับ แต่งวดนี้มาหลัก10นะครับ5 4 6เนาะ แล้วก็5 4 5นะ มาบนล่างอีกนะครับ4นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ หลักแสนเลข7หลักหมื่นเลข4หลักสิบเลข4 2ครั้งเป็น8หลักหน่วยเลข6บวก9คงที่ นะครับ บวกกันเลยนะครับ7บวก4เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก9ได้4ได้4นะครับได้4นะครับงวดนี้นะครับถ้าได้4ก็จะมาตรงกับตัวนี้นะได้4 ตรงกับตัวนี้ ตัวที่มี4ก็มีอยู่หลายคู่อยู่นะครับ4นะ ตัวที่มี4ก็มี4 5นี่แหละ4แต่หลักหน่วยไม่มี4นะ4มันอยู่หลัก10นะครับงวดนี้ นะครับมันจะมี4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2แต่4ที่อยู่ในตัวที่เข้าแต้มเนาะ ตัวที่เข้าแต้ม ถ้าแต้มสุดที่2เนี่ยแต้มสุดที่2นะ4 4 5เนี่ย9แต้ม4 6ก็0แต้ม4 7 1แต้ม4 8 2แต้ม4 9 3แต้ม4 0 4แต้ม4 1 5แต้มไม่มีอยู่คู่เดียวก็คือ4 2ไม่มี6แต้ม นะครับ ไม่มี6แต้มเนาะสำหรับสูตรที่2ในตัวนี้ นะครับตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับสูตรที่2ตัวนี้เอามาจับตัวนี้เพราะว่าเลขตัวนี้วิ่ง4เด่น4นะครับ เด่น4นะครับตัวนี้วิ่งตัวเดียว4นะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ4นะครับ วิ่งตัวเดียว4นะครับ4ตัวเดียวนะครับถ้าเป็น4อยู่ในสูตรหลักของเราเป็นหลัก10นะครับมี4 5นะครับ4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1แล้วก็4 2นะครับนี่ก็คือเป็นคู่เด่นนะ4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1แล้วก็4 2นะครับ แต่เลขที่เด่นอยู่ในนี้นะครับตัวที่เด่นอยู่ในนี้ก็จะมี1 2 3 5นะครับ ก็จะมี4 1 4 2 4 5 4 1 4 2 4 5แค่นั้นเนาะ นะครับตัวเด่นนะครับ นะครับผมเอานะครับนี่ก็คือวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับ ในงวดนี้นะครับ4นะครับวิ่งตัวเดียว4ตัวเดียวนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเข้าเลขบนนะครับ มันจะเข้าบน มาหน่วยบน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 10บน งวดนี้ได้4นะครับเนาะนะครับผมเอาวิ่งตัวเดียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ